สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องศีลบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงตอนที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเจ้าภูริทัต ในภูริทัตตชาดกจบครุฑกัน โสมทัตกัน ศีลกัน อาลัมพายนะกัน และ วิลาปกัน ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
นาคเวสนกัณฑ์ ขณะนั้นอารัมพายอาบน้ำสระศีรษะลูบไล้ของหอม นุ่งห่มผ้าเนื้อเกลี้ยงแล้ว ให้คนยกกระโปรงแก้วไปยังประตูพระราชฐาน มหาชนประชุมกันแล้ว พระราชอาสน์ก็จัดไว้พร้อมเสร็จ พระราชานั้นเสด็จอยู่ข้างในนิเวศ ทรงส่งสารไปว่า เราจะไปดู ขออาลัมพายจงให้นาคราชเล่นไปเถิด อาลัมพายจึงวางกระโปรงแก้ว ลงบนเครื่องราชอันวิจิตร เปิดกระโปรงออกแล้วให้สัญญาว่าขอมหานาคออกมาเถิด สมัยนั้น สุทัศนะก็ไปยืนอยู่ท้ายบริษัททั้งปวง พระมหาสัตว์โผล่ศีรษะแลดูบริษัททั่วไป นาคทั้งหลายแลดูบริษัทด้วยอาการสองอย่าง คือเพื่อจะดูอันตรายจากสุบรรณอย่างหนึ่ง เพื่อจะดูพวกญาติอย่างหนึ่ง นาคเหล่านั้นครั้นเห็นสุบรรณก็กลัวไม่ฟ้อนรำ ครั้นเห็นพวกญาติก็ละอายไม่ฟ้อนรำ ส่วนพระมหาสัตว์เมื่อแลไปเห็นพี่ชายในระหว่างบริษัท ท่านก็เลื้อยออกจากกระโปรงตรงไปหาพี่ชายทั้งที่น้ำตานองหน้า มหาชนเห็นพระภูริทัตเลื้อยก็พากันตกใจหลีกออกไป ยังยืนอยู่แต่สุทัศนะผู้เดียว พระภูริทัตไปซบศีรษะร้องไห้อยู่ที่หลังเท้าของสุทัศนะ ฝ่ายสุทัศนะก็ร้องไห้ พระมหาสัตว์ร้องไห้แล้วก็กลับมาเข้ากระโปรง อาลัมพายเข้าใจว่า ดาบสถูกนาคนี้กัดเอา คิดจะปลอบโยนท่าน จึงเข้าไปหาสุทัศนะแล้วกล่าวว่า นาคหลุดพ้นจากมือไปฟุบลงที่เท้าของท่านคุณพ่อ มันกัดเอากำมังหนอ คุณพ่ออย่ากลัวเลย จงถึงความสุขเถิด สุทัศนะเพราะมีความประสงค์จะกล่าวกับอาลัมพาย จึงกล่าวว่า นาคตัวนี้ไม่สามารถจะยังความทุกข์อะไรอะไรให้เกิดแก่เราเลย หมองูมีอยู่เท่าใดก็ไม่ดียิ่งกว่าเรา อาลัมพายเมื่อไม่รู้จักว่าผู้นี้คือใคร ก็โกรธกล่าวว่า คนเซอะอะไรหนอ แปลงเพศเป็นพราหมณ์ มาท้าเราในที่ประชุมชน ขอบริษัทจงฟังเรา ลำดับนั้น สุทัศนะได้กล่าวกับหมองูว่า ดูก่อนหมองู ท่านจงต่อสู้กับเราด้วยนาค เราจะต่อสู้กับท่านด้วยเขียด ในการรบของเรานั้น เราทั้งสองจงมาพนันกัน ด้วยเดิมพัน 5,000 กหาปณะ อาลัมพายกล่าวว่า ดูก่อนมานพ เราเท่านั้นเป็นคนมั่งคั่งด้วยทรัพย์ ท่านเป็นคนจน ใครจะเป็นคนรับประกันท่าน และอะไรเป็นเดิมพันของท่าน เดิมพันของเรามี และคนรับประกันเช่นนั้นก็มี ในการรบของเราทั้งสอง เราทั้งสองมาพนันกันด้วยเดิมพัน 5,000 กหาปณะ สุทัศนะครั้นได้ฟังคำของอาลัมพายนั้นแล้ว ไม่กล้ายืนยันว่า เอาเถอะพนันกันด้วยทรัพย์ 5,000 กหาปณะ ดังนี้ก็ขึ้นสู่พระราชนิเวศ ไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสีผู้เป็นลุงแล้วกล่าวคาถาว่า ดูก่อนมหาบพิตรผู้ทรงเกียรติ เชิญสดับคำของอาตมภาพ ขอความเจริญจงมีแก่มหาบพิตร ขอมหาบพิตรทรงรับประกันทรัพย์ 5,000 กหาปณะของอาตมภาพเถิด พระราชาทรงพระดำริว่า ดาบสนี้ขอทรัพย์ละมากเหลือเกิน จึงตรัสคาถาว่า ข้าแต่ดาบส หนี้นี้เป็นหนี้ของบิดา หรือว่าเป็นหนี้ที่ท่านทำเอง เพราะเหตุไรท่านจึงมาขอทรัพย์มากมายอย่างนี้ต่อข้าพเจ้า เมื่อพระราชาตรัสอย่างนี้ สุทัศนะจึงได้กล่าวคาถาว่า เพราะอาลัมพายปรารถนาจะต่อสู้กับอาตมภาพด้วยนาค อาตมภาพจะให้ลูกเขียดกัดพราหมณ์อาลัมพาย ดูก่อนมหาบพิตรผู้ผดุงรัฐ ขอเชิญพระองค์ผู้มีหมู่ทหารดาบเป็นกองทัพ เสด็จทอดพระเนตรนาคนั้นในวันนี้ พระราชาตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเราจะไป จึงเสด็จไปพร้อมกับดาบสนั้นแล อาลัมพายเห็นพระราชาเสด็จมากับดาบส ตกใจกลัวว่าดาบสนี้ไปเชิญพระราชาออกมา ชรอยว่าจะเป็นบรรพชิตในราชสำนัก เมื่อจะคล้อยตามจึงกล่าวคาถาว่า ข้าแต่ดาบส เราไม่ได้ดูหมิ่นท่าน โดยทางศิลปศาสตร์เลย ท่านมัวเมาด้วยศิลปศาสตร์มากเกินไปไม่ยำเกรงนาค ลำดับนั้น สุทัศนะได้กล่าวสองคาถาว่า ดูก่อนพราหมณ์ แม้อาตมาก็ไม่ดูหมิ่นท่านในทางศิลปศาสตร์ แต่ว่าท่านล่อลวงประชาชนนัก ด้วยนาคอันไม่มีพิษ ถ้าชนพึงรู้ว่านาคของท่านไม่มีพิษ เหมือนอย่างอาตมารู้แล้ว ท่านก็จะไม่ได้แกลบสักกำมือหนึ่งเลย จักได้ทรัพย์แต่ที่ไหนเล่าหมองู ลำดับนั้นอาลัมพายโกรธต่อสุทัศนะจึงกล่าวว่า ท่านผู้นุ่งหนังเสือพร้อมทั้งเล็บ เกล้าชฎารุ่มร่ามเหมือนคนเซอะเข้ามาในประชุมชน ดูหมิ่นนาคเช่นนี้ว่าไม่มีพิษ ท่านเข้ามาใกล้แล้วก็จะพึงรู้ว่านาคนั้นเต็มไปด้วยเดชเหมือนของนาคอันสูงสุด ข้าพเจ้าเข้าใจว่านาคตัวนี้จะทำท่านให้แหลกเป็นเหมือนเถ้าไปโดยฉับพลัน ลำดับนั้น สุทัศนะเมื่อกระทำการเย้ยหยันจึงกล่าวคาถาว่า พิษของงูเรือนงูปลางูเขียวพึงมี แต่พิษของนาคมีศีรษะแดงไม่มีเลยทีเดียว ลำดับนั้น อาลัมพายได้กล่าวกับสุทัศนะด้วยคาถาสองคาถาว่า ข้าพเจ้าได้ฟังคำของพระอรหันต์ทั้งหลายผู้สำรวมผู้มีตบะมาว่า ทายกทั้งหลายให้ทานในโลกนี้ย่อมไปสู่สวรรค์ ท่านมีชีวิตอยู่จงให้ทานเสียเถิดถ้าท่านมีสิ่งของที่จะควรให้ นาคนี้มีฤทธิ์มาก มีเดชยากที่ใครๆจะก้าวล่วงได้ เราจะให้นาคนั้นกัดท่านมันก็จะทำท่านให้เป็นขี้เถ้าไป ลำดับนั้น สุทัศนะกล่าวว่า ดูก่อนสหาย เราแม้ก็ได้ฟังคำของพระอรหันต์ทั้งหลายผู้สำรวมมีตบะมาว่า ทายกทั้งหลายให้ทานในโลกนี้แล้วย่อมไปสู่สวรรค์ ท่านนั่นแหละเมื่อมีชีวิตอยู่จงให้ทานเสีย ถ้าท่านมีสิ่งของที่ควรให้จงให้ ลูกเขียดชื่อว่าอจิมุขีนี้เต็มด้วยเดชเหมือนของนางอันสูงสุด เราจะให้ลูกเขียดนั้นกัดท่าน ลูกเขียดนั้นจะทำท่านให้เป็นขี้เถ้าไป นางเป็นธิดาของท้าวทัตตรัฐะเป็นน้องสาวต่างมารดาของเรา นางอจิมุขีผู้เต็มไปด้วยเดช เหมือนของนางอันสูงสุดนั้นจงกัดท่าน ก็แล สุทัศนะครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงเหยียดมือร้องเรียกน้องหญิงในท่ามกลางมหาชนนั่นแล ด้วยคำว่า น้องหญิงอจิมุขี เจ้าจงออกจากภายในชฎาของพี่มายืนอยู่ในฝ่ามือของพี่ ดังอจิมุขีผู้นั่งอยู่ภายในชฎานั่นแล ได้ยินเสียงเรียกของสุทัศนะพี่ชาย ยังผลลูกกบให้ตกถึง3 ครั้งแล้วจึงออกจากภายในชฎา นั่งอยู่ที่จะงอยบ่ากระโดดจากนั้น ยืนอยู่บนฝ่ามือของสุทัศนะพี่ชาย แล้วทำหยาดพิษ3 หยาดให้ตกแล้วเข้าไปภายในชฎาของสุทัศนะอีกตามเดิม สุทัศนะยืนถือพิษอยู่แล้ว ประกาศเสียงดังขึ้นว่าชาวชนบทจากพินาศหนอ เสียงของสุทัศนะได้ดังกลบนครพาราณสีถึง12 โยชน์ ลำดับนั้นพระราชาจึงตรัสถามเขาว่า ชนบทจากพินาศเพื่ออะไร สุทัศนะทูลว่าดูก่อนมหาบพิตร อาตมาไม่เห็นที่หยดของพิษนี้ พระราชาตรัสว่า เจ้าจงหยดพิษที่แผ่นดินใหญ่เถิด ลำดับนั้นสุทัศนะเมื่อจะห้ามพระราชาว่า อาตมาภาพไม่สามารถหยดพิษบนแผ่นดินใหญ่นั้น มหาบพิตร จึงกล่าวคาถาว่า ดูก่อนมหาบพิตร ถ้าอาตมาภาพจะหยดพิษลงบนแผ่นดินไซ มหาบพิตรจงทราบเถิดว่า ต้นหญ้าระดาวัลย์และต้นยาทั้งหลาย พึงเหี่ยวแห้งไปโดยไม่ต้องสงสัย พระราชาตรัสว่าดูก่อนพ่อ ถ้าเช่นนั้นท่านจงขว้างขึ้นไปบนอากาศ สุทัศนะเมื่อจะแสดงว่าถึงในอากาศนั้นก็ไม่อาจขว้างหยดพิษขึ้นไปได้ จึงกล่าวคาถาว่า ดูก่อนมหาบพิตร ถ้าอาตมาภาพจะขว้างพิษขึ้นบนอากาศ มหาบพิตรจงทราบเถิดว่าฝนและน้ำค้างจะไม่ตกลงตลอด7 ปี พระราชาตรัสว่าดูก่อนพ่อ ถ้าเช่นนั้นพ่อจงหยดพิษลงในน้ำ สุทัศนะเมื่อจะแสดงว่าแม้ในน้ำนั้นก็หยดพิษลงไม่ได้ จึงกล่าวคาถาว่า ดูก่อนมหาบพิตร ถ้าอาตมาภาพจะหยดพิษลงในน้ำ มหาบพิตรจงทราบเถิดว่าสัตว์น้ำมีประมาณเท่าใด ทั้งปลาและเต่าจะพึงตายหมด ลำดับนั้น พระราชาตรัสกับท่านว่าดูก่อนพ่อ ข้าพเจ้าไม่รู้อะไร ท่านจงช่วยหาอุบายที่จะไม่ให้แคว้นของเราฉิบหายด้วยเถิด สุทัศนะทูลว่า ดูก่อนมหาบพิตร ถ้าเช่นนั้น มหาบพิตรจงรับสั่งให้คนขุดบ่อ3 บ่อต่อๆกัน ไปในที่แห่งนี้ พระราชารับสั่งให้ขุดบ่อแล้ว สุทัศนะจึงบรรจุบ่อแรกให้เต็มด้วยยาต่างๆ บ่อที่สองให้บรรจุโคมัย และบ่อที่สามให้บรรจุยาทิพย์ แล้วจึงหยดพิษลงในบ่อที่หนึ่ง ขณะนั้นนั่นเองก็เกิดควันไฟลุกขึ้น เป็นเปลวแล้วเลยลามไปจับบ่อโคมัย แล้วลุกลามต่อไปถึงบ่อยาทิพย์ ไหม้บ่อยาทิพย์หมดแล้วจึงดับ อาลัมพายยืนอยู่ใกล้บ่อนั้น ลำดับนั้น ไอควันพิษฉาบเอาผิวร่างกายเพิกขึ้นไป ได้กลายเป็นขี้เรื้อนด่าง อาลัมพายตกใจกลัว จึงเปล่งเสียงขึ้น3 ครั้งว่า ข้าพเจ้าปล่อยนาคราชละ พระโพธิสัตว์ได้ยินดังนั้น จึงออกจากกระโปรงแก้ว เนรมิตอัตภาพอันประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ยืนอยู่ด้วยท่าทางเหมือนเทวราช ทั้งสุทัศนะทั้งอจิมุขี ก็มายืนอยู่เหมือนพระโพธิสัตว์นั่นแล ลำดับนั้น สุทัศนะจึงทูลถามพระเจ้าพาราณสีว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์ทรงรู้จักหรือข้าพระองค์ทั้งสามนี้เป็นลูกใคร พระราชาตรัสว่า ดูก่อนพ่อเราไม่รู้จัก สุทัศนะกราบทูลว่า พระองค์ไม่รู้จักข้าพระองค์ทั้งสามยกไว้ก่อน แต่พระองค์ทรงทราบเรื่องที่ยกนางสมุทชาราชธิดาพระเจ้ากาสี ซึ่งพระราชทานแก่ท้าวทัตตรัฐะหรือไม่เล่า พระราชาตรัสว่าเรารู้ นางสมุทชาเป็นน้องสาวเรา สุทัศนะกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ทั้งสามนี้เป็นลูกของนางสมุทชา พระองค์เป็นพระเจ้าลุงของข้าพระองค์ทั้งสาม พระราชาได้ฟังดังนั้น ก็ทรงสวมกอดจุมพิตหลานทั้งสามตน พลางทรงกันแสงและพาขึ้นปราสาท ทรงทำสักการะเป็นอันมากแล้ว ทรงกระทำปฏิสันถานแล้วถามว่า ดูก่อนภูริทัต พ่อมีฤทธิ์เดชสูงถึงอย่างนี้ ทำไมอาลัมพายจึงจับได้ พระภูริทัตนั้นจึงทูลเรื่องนั้นโดยพิสดารแล้ว เมื่อจะถวายโอวาทพระราชาจึงแสดงราชธรรมแก่พระเจ้าลุงโดยนัยยะมีอาทิว่า ขอพระราชทานธรรมเนียมพระราชาควรจะดำรงราชสมบัติโดยทำนองอย่างนี้ ลำดับนั้น สุทัศนะจึงทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระเจ้าลุง มารดาของข้าพระองค์ยังไม่พบเจ้าภูริทัต ก็ยังกลัดกลุ้มอยู่ ข้าพระองค์ไม่อาจจะอยู่ช้าได้ พระราชาตรัสว่าดีละพ่อ จงพากันไปก่อนเถิด แต่ว่าลุงอยากจะพบน้องของเราบ้าง ทำอย่างไรจึงจะได้พบกัน สุทัศนะกราบทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าลุง พระเจ้ากาสิกราชผู้เป็นพระอัยกาของข้าพระองค์ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนเล่า พระราชาตรัสว่า ดูก่อนพ่อ พระเจ้ากาสิกราชนั้นต้องพรากจากน้องสาวของลุง แล้วไม่สามารถจะอยู่เสวยราชสมบัติได้ ได้ละราชสมบัติทรงผนวดเสียแล้ว เสด็จไปอยู่ในไพรสนแห่งนู้น สุทัศนะกราบทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าลุง มารดาของข้าพระองค์ประสงค์จะพบพระเจ้าลุงและพระอัยกาด้วย ถึงวันนู้นพระองค์จงเสด็จไปยังสำนักพระอัยกา ข้าพระองค์จะพามารดาไปยังอาสมพระอัยกา พระเจ้าลุงจะได้พบมารดาของข้าพระองค์ในที่นั้นทีเดียว ดังนั้นทั้งสามคนจึงกำหนดนัดหมายวันแก่พระเจ้าลุงแล้ว ออกจากพระราชนิเวศ พระราชาส่งราชภาคินัยไปแล้ว ก็ทรงพระกันแสงแล้วเสด็จกลับ หลานทั้งสามตนก็แทรกแผ่นดินลงไปนาคพิภพ จบนาคเวสนกัณฑ์ สุโภคกัณฑ์ เมื่อพระมหาสัตว์ถึงนาคพิภพ เสียงร่ำไรรำพันก็เกิดขึ้นพร้อมกัน ฝ่ายพระภูริทัตเหน็ดเหนื่อย เพราะเข้าอยู่ในกระโปรงถึง1 เดือน จึงเลยนอนเป็นไข้ มีพวกนาคมาเยี่ยมนับไม่ถ้วน พระภูริทัตนั้นเหน็ดเหนื่อย เพราะปราศัยกับนาคเหล่านั้น กนาริธะซึ่งไปยังเทวโลก ครั้นไม่พบพระมหาสัตว์ก็กลับมาก่อน ลำดับนั้น ญาติมิตรของพระมหาสัตว์เห็นว่ากนาริธะนั้นเป็นผู้ดุร้าย หยาบคาย สามารถจะห้ามนาคบริษัทได้ จึงให้กานาริธะเป็นผู้เฝ้าประตูห้องบรรทมของพระมหาสัตว์ ฝ่ายสุโภคะก็เที่ยวไปทั่วหิมพานต์ จากนั้นจึงตรวจตราต่อไปตามมหาสมุทรและแม่น้ำนอกนั้น แล้วตรวจตรามาถึงแม่น้ำยมุนา ฝ่ายพราหมณ์เนสาทเห็นอาลัมพายเป็นโรคเรื้อน จึงคิดว่าเจ้านี่ทำพระภูริทัตให้ลำบาก จึงเกิดเป็นโรคเรื้อน ส่วนเราก็เป็นคนชี้พระภูริทัตผู้มีคุณแก่เรามาก ให้อาลัมพายด้วยอยากได้แก้ว กรรมชั่วอันนั้นคงจะมาถึงเรา เราจะไปยังแม่น้ำยมุนาตลอดเวลาที่กรรมนั้นยังมาไม่ถึง แล้วจะกระทำพิธีลอยบาปที่ท่าปยาคะ เขาจึงไปที่ท่าน้ำปยาคะและกล่าวว่า เราได้ทำกรรมประทุษร้ายมิตรในพระภูริทัต เราจะลอยบาปนั้นไปเสีย ดังนี้แล้วจึงทำพิธีลงน้ำ ขณะนั้นสุโภคะไปถึงที่นั้น ได้ยินคำของพราหมณ์เนสาทจึงคิดว่า ได้ยินว่าตาคนนี้บาปหนา พี่ชายของเราให้ยศศักดิ์มันมากมายแล้ว กลับไปชี้ให้หมองู เพราะอยากได้แก้ว เราเอาชีวิตมันเสียเถิด ดังนี้แล้ว จึงเอาหางพันเท้าพราหมณ์ทั้งสองข้าง ลากให้จมลงในน้ำ พอจวนจะขาดลมหายใจ จึงหย่อนให้หน่อยหนึ่ง พอพราหมณ์โผล่หัวขึ้นได้ ก็กลับลากให้จมลงไปอีก ทรมานให้ลำบากอย่างนี้อยู่หลายครั้ง พราหมณ์เนสาทโผล่หัวขึ้นได้จึงกล่าวคาถาว่า น้ำที่โลกสมมุติว่าสามารถลอยบาปได้ มีอยู่ที่ท่าปยาคะ ภูตผีอะไรฉุดเราลงสู่แม่น้ำยมุนาอันลึก ลำดับนั้น สุโภคะได้กล่าวกับพราหมณ์เนสาทนั้นด้วยคาถาว่า นาคราชนี้ใดเป็นใหญ่ในโลก เรืองยศ พันกรุงพาราณสีไว้โดยรอบ เราเป็นลูกของนาคราชผู้ประเสริฐนั้น ดูก่อนพราหมณ์ นาคทั้งหลายเรียกเราว่าสุโภคะ ลำดับนั้น พราหมณ์เนสาทจึงคิดว่านาคนี้เป็นพี่น้องของพระภูริทัตจักไม่ไว้ชีวิตเรา อย่ากันนั้นเลย เราจะยกยอเกียรติคุณของนาคนี้ ทั้งมารดาและบิดาของเขาให้ใจอ่อน แล้วขอชีวิตเราไว้ ดังนี้แล้วจึงกล่าวคาถาว่า ถ้าท่านเป็นโอรสของนาคราชผู้ประเสริฐ ผู้เป็นพระราชาของชนชาวกาสี เป็นอธิบดีอมร พระชนกของท่านเป็นคนใหญ่คนโตผู้หนึ่ง และพระชนนีของท่านก็ไม่มีใครเทียบเท่าในหมู่มนุษย์ ผู้มีอานุภาพมากเช่นท่าน ย่อมไม่สมควรจะฉุดแม้คนที่เป็นเพียงทาสของพราหมณ์ให้จมน้ำเลย ลำดับนั้น สุโภคะจึงกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่า เจ้าพราหมณ์ชั่วร้าย เจ้าสำคัญว่าจะหลอกให้เราปล่อยหรือ เราไม่ไว้ชีวิตเจ้า เมื่อจะประกาศกรรมที่พราหมณ์นั้นกระทำจึงกล่าวว่า เจ้าแอบต้นไม้ยิงเนื้อซึ่งมาเพื่อจะดื่มน้ำ เนื้อถูกยิงแล้วรู้สึกได้ด้วยกำลังลูกศร จึงวิ่งหนีไปไกล เจ้าไปพบมันล้มอยู่ในป่าใหญ่ จึงแล่เนื้อหามาถึงต้นไทร ในเวลาเย็นอันกึกก้องด้วยเสียงร้องของนกดูเหว่าและนกสาลิกา มีใบเหลืองเกลื่อนกลไปด้วยย่านไทร มีฝูงนกดูเหว่าร้องระงม น่ารื่นรมใจ ภูมิภาคเขียวไปด้วยหญ้าแพรกอยู่เป็นนิจ พี่ชายของเราเป็นผู้รุ่งเรืองไปด้วยฤทธิ์และยศ มีอานุภาพมาก อันนางนาคกัญญาทั้งหลายแวดล้อม ปรากฏแก่เจ้าผู้อยู่ที่ต้นไทรนั้น ท่านพาเจ้าไปเลี้ยงดู บำรุงบำเรอด้วยสิ่งที่น่าใคร่ทุกอย่าง เป็นคนประทุษร้ายต่อท่านผู้ไม่ประทุษร้าย เวรนั้นมาถึงเจ้าในที่นี้แล้ว เจ้าจงเหยียดคอออกเร็วๆเถิด เราจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า เราระลึกถึงเวรที่เจ้าทำต่อพี่ชายเรา จึงจะตัดศีรษะเจ้าเสีย ลำดับนั้น พราหมณ์เนสาจึงคิดว่า นาคนี้เห็นจะไม่ไว้ชีวิตเราแน่ แต่ถึงกระนั้นเราก็ควรจะพยายามกล่าวอะไรๆ เพื่อให้พ้นให้จงได้ จึงกล่าวคาถาว่า พราหมณ์ผู้ทรงเวทหนึ่ง ผู้ประกอบในการขอหนึ่ง ผู้บูชาไฟหนึ่ง ทั้งสามประการนี้เป็นพราหมณ์ที่ใครๆไม่ควรจะฆ่า สุโภคะได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็เกิดความลังเลใจจึงคิดว่า เราจะพาพราหมณ์นี้ไปยังนาคพิภพ สอบถามพี่น้องดูก็จักรู้ได้ ดังนี้จึงกล่าวคาถาสองคาถาว่า เมืองของท้าวทัตตรัฐะอยู่ภายใต้แม่น้ำยมุนา จดหิมวันบรรพต ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลแม่น้ำยมุนา ล้วนแล้วไปด้วยทองคำ งามรุ่งเรือง พี่น้องร่วมท้องของเรา ล้วนเป็นคนมีชื่อลือชาอยู่ในเมืองนั้น ดูก่อนพราหมณ์ พี่น้องของเราเหล่านั้นจักว่าอย่างไร เราจะต้องเป็นอย่างนั้น สุโภคะครั้นกล่าวดังนั้นแล้ว จึงจับคอพราหมณ์เสือกไสไปพลางบริภาษไปพลาง จนถึงประตูปราสาทของพระโพธิสัตว์ จบสุโภคกัณฑ์